เรื่องหลักๆก็คือมีลูกเตือนลูกมีหลานเตือนหลานอย่าให้ไปรวมกลุ่มกันตอนนี้ยาเสพติดมันระบาดมากมายก่ายกองซะเหลือเกินเดี๋ยวจะจับกลุ่มกันมั่วสุมแล้วก็เบี่ยงเบนทางเพศ ไปเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นทอมเป็นดี้ เพราะฉะนั้นมีลูกเตือนลูกมีหลานเตือนหลาน
ใช่เหรอวะ
นี่แหละหมู่บ้านท่าควายนี่แหละ นั่นไงนั่นไงในนี้
เฮ้ย
อย่าให้ไปจับ พยายามเตือนลูกเตือนหลานนะอย่าให้จับกลุ่มกัน
ในนี้
ทุกคน
ไม่เห็นมันยิ้มด้วยเลย
นู่นไง นั่นน่ะ
โอ้ย ก่อนประชุมลูกบ้านอยู่ นะมีลูกเตือนลูกมีหลานเตือนหลานเอานะ เอา คือว่าวันนี้เรา ประชุมแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาประชุมกันอีกทีหนึ่งนะวันนี้รับเรื่องไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะอ่ะแยกย้ายกันได้แยกย้ายกันได้ไป เออ
ดูเร็วเข้าหน่อยนี้เรียกแล้วอ้าวมาดูเร็วเข้าวินนี่ หน่อยนี่คิดถึงจังเลยอ่ะ
มีธุระอะไรเนี่ย
ฉันอยากมีเรื่องให้เธอช่วยหน่อย
โอ้ยแล้วมาหาฉันทั้งทีนะแต่งตัวแบบนี้นะ ถ้าเกิดชาวบ้านเขารู้ว่าแกเป็นเพื่อนฉันเนี่ยนะฉันไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนเลยเนี่ย
หล่อนอายชาวบ้าน หรือว่ากลัวชาวบ้านจะรู้ว่าหล่อนน่ะเป็นอะไร
นี่ชุดอะไรของแก แต่งแล้วดูแมนแมน
เขาเรียกว่าชุดอบต.
อบต.หน่อยนี่
อะไร
ฉันหวังจะพึ่งแกมากที่สุดเลยนะ
มีอะไรก็ว่ามา
ฉันอยากให้แก ไปประกวดคาบาเร่กับพวกฉัน
เฮ้ยฉันล้างมือมานานแล้ว
แกจำได้ไหม เมื่อ20 ปีที่แล้วอะ หล่อนน่ะเป็นดาวเด่นในกลุ่มของพวกเรา
ใช่
ใครรู้จักสมหญิงดาวลายก็ต้องรู้จักหล่อน สมชายดาวโจรแกจำได้ไหม
ก็นั่นมัน20 ปีที่แล้
ว ฉันขอยื่นคำขาด ฉันมีทางให้หล่อนเลือกอยู่สองทาง ทางแรก หล่อนต้องไปประกวดคาบาเร่กับพวกฉัน
ทางที่สองล่ะ
ถ้าหล่อนไม่ไป ฉันจะเดินไปเป่าประกาศให้ทั่วหมู่บ้าน ว่าหล่อนเนี่ยเป็นอะไร